มึงไปเร่งก็ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวมึงไปเร่งจังหวะบอล นิ่งๆ ส่งตัวให้ได้นาย ขึ้นให้สุดลงให้สุดลงให้เต็มแผ่นหลัง อย่าให้เท้ามันขยับอย่าเคลื่อนไหนนายขยับได้แต่อย่าเคลื่อนออกจากตำแหน่ง
7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20
ขึ้นให้สุดลงให้ ถอยหลังมา ปึ๊บหมุนไป แตกกลวยมาสปรินพลิกตัวกลับมาสปรินมา นั่นแหละดูไว้นาย ไปแตะมือไอ้นายนี่คือหนึ่งเซต หนึ่งเซตไป ทำคนละ3เซต ถือไกไว ง่ายจริงจังนะ บอกสปรินมาแล้วมาถอยตรงนี้ โอ้ เซตสุดท้าย ส่งตัวให้ได้ ไป สปิน ไปมา สปิน ระบบหายใจเลย มือแกว่งช่วย ไปจ็อกกิ้งกลับไป นี่หนึ่งเที่ยว ส่งตัวให้ได้ ไปจ็อกกิ้งกลับไปนี่คือหนึ่งเซต ปลายเท้าสปินมา ไปจ็อกกิ้งกลับไป ส่งตัวให้ได้นาย ไปโอเคไปพักลูกไหนจับบอลจับยังไงลูกนี้ ฮัดใต้บอลน่ะ มึงเห็นยัง ตรงเป็นตุงอ่ะ เนี่ยมึงเห็นไหมมึงดูดิ